เอาละในวันนี้เนี่ยมี Balance Change ลงอีกแล้วนะครับมาให้พูดถึงกันนะเนาะก็จะอัปเดตตอนวันพรุ่งนี้นะครับเรียกได้ว่าไวมากๆเลยเพราะว่าเมื่อประมาณ 2-3 วันก่อนที่แพ็กใหม่มันเข้าเนี่ยมันก็มีปรับไปรอบหนึ่งแล้วที่ buff ไอ้มาสกับไอ้เอลการ์ดเนาะแต่รอบนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเป็น Emergency Nerf อะนะที่มีหลายใบนะครับที่เป็น meta เก่าเนี่ยโดน nerf ไปกันเยอะเลยเนาะก็มาดูกันที่ใบแรกนะครับไอ้ยูเรนัสเนี่ยเนาะจากคอร์ส3เป็นคอร์ส4แล้วก็ Iron Scale Serpent Drake นะครับ อันนี้เนี่ยจากคอร์ส3เป็นคอร์ส4เช่นเดียวกัน แล้วก็หน่วยบลัง อันนี้เนี่ยจาก stat ร่าง EVO เป็น 66 เนี่ยมันก็โดน nerf เป็น 44 นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ย Abyssal Colonel พลังโจมตีลดลงจาก 6 เหลือ 4 นะครับ แล้วก็ Scorching Grandiosity เนาะ อันนี้เนี่ยจากคอร์ส1เป็น 2 นะครับ อีกตัวหนึ่งอันนี้เนี่ยเหมือน revert กลับมาเป็นเวอร์ชันปกติของมันมากกว่าก็คืออันนี้เนาะ Hammer Dragon New นะครับ จากที่ตอนที่ quest ติดแล้วเนี่ย มันจะได้ Storm แล้วบวก 2-2 อันนี้มันก็จะกลายเป็นบวก 1-1 เหมือนเมื่อก่อนนะครับ แล้วก็ไอตัว token spell เนี่ย มันก็โดน nerf จากไออันนั้นนะ0นะครับข้อ0เนาะเป็นข้อ1ประมาณนั้นนะครับแล้วก็จูดิต enhance ของจูดิตเนี่ยโดนเลื่อนเนาะจากแต่ก่อนเนี่ย curve 3 curve 4 curve 5 curve 6 curve 7กลายเป็น enhance 4 enhance 5 enhance 6 enhance 7 enhance 8 แทนไปประมาณนั้นเนาะก็แปะ Divine Shield ได้ช้าลง ประมาณนั้นนะครับ ก็ในภาพรวมนะ ก็จะมาไล่เป็นใบๆเลยดีกว่านะครับไอ้พวกนี้เนี่ยมันเป็นการ nerf ที่เหมือนกับว่าเตะเราให้ไปเล่น meta ใหม่อะไรพวกนั้นกันนะครับ ก็อย่างยูเรนัสเนี่ยไอ้ก่อนหน้านี้นะมันคุมตอนต้นเกมได้ดีมากอะเนาะที่แบบจ่าย3แล้ว banish อะไรสักอย่างใช่ปะแม้กระทั่งไอ้ deck อื่นที่นอกเหนือจาก Discard Dragon หรือว่าไอ้ Spell Boost เนี่ยก็เอาไปใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะสำหรับไอ้ deck ที่เป็น deck control ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้พอมันเป็น curve 4แล้วเนี่ย deck อื่นที่นอกเหนือจาก Spell Boost หรือว่า Discard Dragon ก็คงแบบไม่อยากใส่แล้ว เพราะว่ามัน curve หนักไปเนาะคือมันหนักไปจริงๆนะครับสำหรับไอ้ยูเรนัสเนี่ยเนาะแล้วก็ไอ้ตอน late game เนี่ยก่อนหน้านี้มันมีประมาณแบบไอ้บางคนเก็บยูเรนัสไว้3ตัวแล้วเขาเล่น Discard Dragon ใช่ปะหรือว่า Spell Boost ก็ได้ แล้วแบบ dump deck ตัวเองจนเหลือ5ใบแบบนั้นแล้วก็ลงยูเรนัสมา3ใบแล้วก็ตี trade อีกฝั่งไปแล้วยูเรนัสมันก็ยิง9 3ทีเนาะก็กลายเป็น27 damage ตอน late game ใช่ปะซึ่งแม่งเป็นอะไรที่น่าเกลียดมากเลยนะครับอะไรประมาณนั้นเนาะตอนนี้ก็ทำแบบนั้นไม่ได้แล้วตอนนี้ก็มาได้แค่2ตัวอะไรประมาณนั้นนะครับ Discard Dragon ก็ control ได้อ่อนลงเนาะเพราะว่าหน่วยบลังเนี่ยก็ไปเหมือนกันอะไรประมาณนั้นนะครับส่วนไอ้ Spell Boost เนี่ยก็เหมือนกับว่าบางคนพูดเลยนะบางคนเขาก็แบบพูดประมาณว่า อยากจะถอดออกแล้วอะไรแบบนั้นเนาะก็รอดูกันไปสำหรับ Uranus นะครับ Noir Blanc ด้วยใน Discard Dragon เนี่ยก็รอดูเหมือนกันเนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมัน trade ได้ง่ายขึ้นแหละ ก่อนหน้านี้ที่มันเป็น stat 66เนี่ยนะ แม่งฆ่ายากมากนะครับ ก็น่าจะเคยโดนกันเนาะแบบว่าไอเขาลงลูมิโอเร่เรา discard มือตัวเองแล้ว dis เรียกหน่วยบลังมาเนาะแล้วแบบตอนจบ turn เนี่ย หน่วยบลัง3ตัวนะ3ตัวเลยนะอีโวพึบพึบพึบ stat 66ที่มีกัน damage ที่ไม่โดนทำลายด้วย3ตัวคุณ ถามก่อนคุณจะฆ่ายังไงถ้าเกิดว่าคุณไม่มี Lightning Blast หรือว่าอะไรที่มัน Banish หมู่หรือว่า Transform หมู่อะเนาะแม่งฆ่ายากมากเลยนะไอ้หน่วยบลังเนี่ยนะครับพอมันเป็น4-4แบบนี้เนี่ยมันก็ดีขึ้นเยอะเนาะไอ้ deck อื่นๆเขาจะได้ trade มันตายได้ง่ายขึ้นบ้างแต่ถามว่ามันยังเก่งเหมือนเดิมไหมแม่งก็ยังเก่งเหมือนเดิมนะครับแม่งก็ยังเก่งเหมือนเดิมเนาะแต่แค่ trade ง่ายขึ้นแค่นั้นนะครับ ก็ในส่วนของ discard ก็อย่างที่บอกนะครับก็ดูกันต่อไปว่าที่มันอ่อนลงตอนนี้เนี่ยมันจะทำให้คนเลิกเล่นมันไปเล่น meta ใหม่ได้หรือเปล่าเนาะประมาณนั้นนะครับส่วนไอ้ Serpent Drake เนี่ยแล้วก็ไอ้อันเนี้ยนะ Hammer Dragon New เนี่ย อันนี้เนี่ยเหมือนกับว่าหลายคนไม่คาดคิดอะนะว่ามันจะโดน nerf นะครับเพราะว่า Deck Arms Dragon ก่อนหน้านี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นปัญหามาก่อนเลยนะครับ มันแค่เก่งช่วงสั้นๆแล้วก็เหมือนกับว่าแผ่วลงแล้วคนก็ไปเล่นอย่างอื่นกันแทนประมาณนั้นใช่ปะ ซึ่งไอ้ Deck Arm Dragon ในแพ็คใหม่นี้เนี่ยมันแบบเก่งขึ้นโดยที่ไม่ต้องมีการ์ดไปเสริมมันเลยเพราะว่ากิลเน่มัน rotate ไปนะครับกิลเน่มัน rotate จาก rotation ไปแล้วแล้วทำให้พวก deck ที่มันเป็นไอ้นั่นอะ deck aggro นะครับมันเฉิดฉายกันมากขึ้นเนาะอย่างที่เห็นกันตอนนี้นะครับ ก็มีไอ้ Arms Dragon ด้วยแล้วก็มีไอ้อะไรนะMars Royal นะครับที่แม่งก็ aggro เหมือนกันหรือว่า deck Rat แม่งก็ว่าไงดีมันก็ aggro ได้เหมือนกันนะครับมัน tempo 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 หนักๆได้เหมือนกันอะไรประมาณนั้นเนาะแล้วก็อีกหลายๆตัวที่มันเป็นแนว aggro นะครับ Fairy ด้วยเนาะ Fairy ก็ aggro เหมือนกันนะครับ deck aggro เหมือนกับว่าผุดขึ้นมาเป็นดอกเห็ดจนมันกลายเป็น meta aggro อะเนาะก็เลยทำให้ไอ้ว่าไงดีเขาต้องยิง Arms Dragon ออกไปก่อนนะครับให้มันแบบเบาลงหน่อยเนาะเพราะว่าไอ้มันฟื้นยากมากด้วยความที่ไม่มีกิลเน่นะครับแล้วก็ว่าไงดีมันมีคนที่เอา deck Arms Dragon ไปขึ้น Grand Master ตั้งแต่ตอนวันแรกด้วยวันแรกที่แพ็กใหม่เข้าเลยอะแบบยังไม่ถึง 24 ชั่วโมงอะคุณมีคนขึ้น Grand Master ไปด้วย deck Arms Dragon แล้วอะอะไรแบบเนี้ยเนาะมันก็เป็นเหตุผลสนับสนุนอีกนะครับที่ทำให้ deck Arms มันโดน nerf 2ตัวเนี่ยเนาะ ก็มาว่ากันที่ตัวการ์ดเนี่ยไอตัว Iron Scale Serpent Drake เนี่ย พอมันมาตอน curve 3ไม่ได้ มันก็ไม่ได้ strong อีกแล้วเนาะเพราะว่าพอเป็น curve 4เนี่ย อีกฝั่งก็สามารถที่จะ manage ได้ง่ายขึ้นนะจัดการตัวมันได้ง่ายขึ้นเนาะแล้วก็ว่าไงดีหลังจากนั้นเนี่ยพอมันโดนยิงทิ้งอะไรทิ้งไปแล้วเนี่ย มันก็แบบ curve หลังๆมันก็ไม่ strong แล้วอะไรประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าอีกฝั่งเนี่ยมันก็อย่างที่บอกเนาะมี mana มากขึ้น มีการ์ดให้เล่นมากขึ้นอะไรใช่ปะมันก็โดนฆ่าได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนไอ้ อันเนี้ยนะมันก็ทำให้ power ในการบุกของ Deck Arms Dragon มันก็เบาลงเหมือนกันเนาะแต่พวกเรวาทีนพวกอะไรพวกนั้นมันก็ยังเหมือนเดิมเนาะผมคิดว่ามันก็ยังเก่งอยู่นะครับเอาจริงๆเนี่ยไอ้การ์ดใบนี้เนี่ยเห็นมีคนบอกว่าเขาใส่แค่ใบเดียวด้วยซ้ำนะครับที่แบบไอ้อะไรนะใส่มันไปใบเดียวเพราะว่าเอาแค่ตอน curve 3แค่นั้นเนาะแล้วก็ curve อื่นก็ช่างแม่งนะครับไม่ต้องมีมันก็ได้อย่างที่บอกกันเนาะประมาณนั้นนะครับสำหรับ deck Arm เนาะแล้วก็อีก2ใบที่ผมว่าแม่งเป็นประเด็นกว่าหน้าแรกอีกนะครับ ก็คือไอเนี่ยนะไอ Scorching Grandiosity กับไออะไรนะ Abyssal Colonel นะครับสองใบนี้เนี่ยโอ้เรียกได้ว่า Unlimit แม่งก็โกงนะครับไม่ใช่แค่ Rotation ที่โกงนะ Unlimit แม่งก็แบบสุดตีนเหมือนกันนะครับก็อย่าง Abyssal Colonel เนี่ย ถ้าคุณเล่น Unlimit คุณน่าจะเคยเจอไอ้นั่นนะอีกฝั่งเนี่ยเล่น Atomy แล้วก็แปะ Colonel curve 2หรืออ่ะแล้วก็ curve 3แปะ Colonel อีกตัวหนึ่ง curve 4แปะ Colonel อีกตัวหนึ่งแล้วก็เขาก็ลง Atomy curve 4มาบึ้ม Colonel 3ตัว stat ไอ้พลังโจมตี66เนาะ3ตัวแล้วก็ Evo แล้วก็ตีหน้าปึกปึกปึกคุณโดน OTK curve 4อะไรประมาณนั้นนะครับคิดว่าหลายคนน่าจะเคยโดนเนาะไอ้ท่าแบบนี้เนี่ยก็ตอนนี้นะครับพอมันไอ้พลังโจมตีเหลือ4แล้วเนี่ยมันก็ไอ้ OTK อีกฝั่งแบบนั้นไม่ได้แล้ว ก็โดนไปแค่ไอ้12 damage ตอนที่เขาเริ่มก่อนหรือว่า14 damage ตอนที่เขาเริ่มหลังอะไรประมาณนั้นนะครับก็มีจังหวะให้เราปา Whirlbreak สวนมากขึ้นนะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ย ก่อนตอนที่แบบมัน stat 66เนี่ย Whirlbreak เนี่ยมันเหมือนกับว่าไม่มีตัวตนเลยอะเวลาเจออะโตมี่อะเนาะเพราะว่าเราโดน OTK ตายก่อนที่จะได้ปา Whirlbreak ระเบิดบอร์ดเขาอะนะครับ Whirlbreak คือไร้ค่าไปเลยนะมันเลยทำให้ การที่ nerf แบบนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับส่วนไอ้ Scorching Grandiosity เนี่ยนะ อันนี้เนี่ยไอ้ใน deck Red Vampire ฝั่ง Rotation ก็น่าจะช้าลงในระดับหนึ่งเลยนะครับที่แบบไอ้ทำ quest ฟาวว่าตอน curve ไอ้อันนั้นนะ curve 3ไม่ได้แล้วหรืออาจจะทำได้ก็ได้ถ้าเก็บการ์ดเอาไว้แต่ว่ามันก็เก็บได้ยากขึ้นนะเพราะว่า Scorching มัน cost 2นะครับมันทำนั่นทำนี่ได้ยากขึ้นเนาะแล้วก็ว่าไงดีไอ้ตัวอันนี้เนี่ยใน Unlimit อะนะมันก็มีคนเอาไปใส่ใน deck Red Vampire เหมือนกันนะทำให้ deck มัน boost ตัวเองได้เก่งขึ้นเหมือนกันเนาะแล้วก็ไอ้สามารถที่จะสู้กับพวก Handless อะไรได้ด้วยการที่มันปาใบนี้คอร์สหนึ่งแล้วก็ยิงบอร์ดอีกฝั่งไปประมาณนั้นนะครับทีนี้เนี่ย มันก็ทำให้ตัว deck Rat Vampire ใน Unlimit เนี่ยมีฟารอสอยู่ใน deck เหมือนแบบประมาณ 3 ตัว 4 ตัวด้วยอะไรแบบนั้นเนาะก็การที่ nerf แบบนี้เนี่ยก็คนที่เล่น deck Rat อาจจะพิจารณาถอนมันออกแล้วนะครับเพราะว่าอาจจะเล่นได้ยากขึ้นเนาะสำหรับใน Unlimit นะส่วนใน Rotation เนี่ยอาจจะยังใส่เหมือนเดิมเนาะอาจจะยังใส่เหมือนเดิมนะครับคิดว่านะเพราะว่าแบบถ้าเกิดว่าไม่ใส่เนี่ยการที่ไม่มีฟารอสมันก็ยังไงก็เล่นยากขึ้นนะประมาณนั้นนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ heal แล้วก็ไม่ได้ tempo มาเนาะ แล้วก็ไอตัวอันสุดท้ายเนี่ยจูดิตนะครับก็ว่าไงดีการที่ได้ DY Shield ช้าลงมันก็ทำให้ไอ Enhance Nemesis เนี่ยมันอันเนี้ยนะ protect ตัวเองได้ยากขึ้นจากพวกไอ deck ที่ OTK ตอน curve 6 ในตอนนี้นะครับอย่างพวกแบบ Kaiser Fortress หรือว่าอะไรก็ตามที่แบบ aggro aggro หนักๆตอน curve 6 หรือว่า Fairy El ที่แบบปา combo มาแล้วก็ยัดหน้าคุณจนตายอะไรแบบนั้นเนาะ อันนี้ก็ช้าลงเยอะนะครับช้าลงเยอะสำหรับจูดิตเนาะแต่ก็ยังใช้งานเหมือนเดิมแน่ๆแหละสำหรับจูดิตนะครับก็ที่ประทับใจอะนะก็เนี่ยครับ Abyssal Colonel คุณไม่โดน OTK ใน Unlimit แล้วใน Rotation ก็เช่นเดียวกันนะครับไม่โดน OTK ด้วยไอ้การที่แปะ Colonel 3ใบแล้วก็ลง Isended แล้วอะไรแบบนั้นเนาะไอ้อันนี้ก็แรดก็ช้าลงนะครับแล้วก็ไอ้ที่เป็นของ Arms เนี่ย Arms ก็ช้าลงเหมือนกันเนาะแต่ไม่รู้ว่าจะช้าขนาดไหนนะครับเพราะว่าไอ้ตัว Dragon Snake เนี่ยคนก็แบบบางทีอาจจะใส่แค่1แค่2กันอยู่แล้วด้วยเนาะส่วน Discard Dragon ก็ตามที่บอกนะครับ คิดว่าน่าจะช้าลงแต่ว่าแบบอาจจะว่าไงดีอาจจะยังมีการ C play อยู่เนาะแต่น่าจะลดลงอย่างเห็นได้ชัดเพราะว่าการ control ต้นเกมหายไปแล้วก็ไอ้การที่แบบ ว่าไงดีการป้องกันตอนช่วง late game มันอ่อนลงอะไรแบบนั้นเนาะ ก็ว่าไงดีสำหรับการ nerf รอบนี้เนี่ยถามว่ามีใบไหนที่คิดว่าน่าจะ revert กลับมาเป็นเอฟเฟกต์ก่อน nerf ในอนาคตไหมอะนะส่วนตัวนะผมว่ายูเรนัสเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะ revert กลับมานะครับไอตัว Dragon Snake นี้ด้วยแล้วก็หน่วยบลังนี่อาจจะมีเหมือนกันนะครับคิดว่านะแล้วก็ไอตัวอันนี้ด้วยนะครับอาจจะกลับมาเป็นไอตอนที่เป็นข้อศูนย์แบบนี้เหมือนกันเนาะจูดิตก็เช่นเดียวกันนะครับมีแค่ไอหน้านี้แหละไอหน้าเนี่ยที่ Scorching Grandiosity แล้วก็ไอ Abyssal Colonel เนี่ยเนาะที่ผมรู้สึกว่ามันไม่น่าจะได้รับการ revert นะครับเพราะว่าใน Unlimit ก็โกงเนาะผิดกับไอตัวที่เหลือนะครับที่แบบมันเก่งแค่ใน rotation อะไรแบบนี้เนี่ยแล้วแบบมันไม่ได้อะไรมากกับ Unlimit นะก็คิดว่าถ้าไอ้พวกนี้เนี่ยตก rotate จาก rotation ลงไปสู่ Unlimit เนี่ยในอนาคตอะนะคิดว่าน่าจะมีการ revert พวกมันกลับมาเป็นคอร์สเดิมเป็นเอฟเฟกเดิมอะไรประมาณนั้นนะครับก็สำหรับ balance change รอบนี้ก็ประมาณนี้เนาะ Subscribe ด้วยนะครับถ้า ทุกคนชอบคลิปผมอะเนาะ Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับให้ channel ของผมเนี่ยขึ้น 1,000 sub ได้สักทีเนาะอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็คลิปต่อไปที่ผมจะลงเนี่ยมันคือ gameplay ของ deck ไอ้ Mars Royal เนาะก็รอดูกันนะครับว่า deck นั้นจะเป็นอะไรยังไงเนาะโอเคครับลากันแต่เพียงเท่านี้เนาะเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ